สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใครเข้าเข้าครัวค่ะกับเชฟนกค่ะวันนี้เรายังอยู่ใน Healthy Food Series อยู่นะคะอาหาร สไตล์เพื่อสุขภาพเนี่ยหลายอย่างก็เป็นในรูปแบบเดิมๆหลายท่านก็อาจจะทานบ่อยๆแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เชฟอยากจะนำเสนออาหารว่างอีกแบบหนึ่งนะคะที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เต็มไปด้วยผักสีเขียวค่ะช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกายแล้วก็ทานได้บ่อยๆไม่เบื่อแล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนนะคะอาหารที่ว่านั้นก็คือเมี่ยงเห็ดค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูส่วนผสมของเมี่ยงเห็ดกันนะคะเมี่ยงเนี่ยเชฟอยากจะให้มองออกเป็นสามส่วนนะคะส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นตัวเครื่องที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะที่เป็นตัวชูรสส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยนะคะ เห็ดวันนี้เชฟเลือกที่จะใช้เห็ดฟาง เห็ดหอมแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้เห็ดอื่นก็ลองได้ตามจินตนาการแต่ขอให้เป็นเห็ดที่มีน้ำน้อยๆนิดนึงนะคะส่วนที่สองค่ะก็คือ ตัวหมูสับค่ะแล้วก็เครื่องปรุงรสสำหรับส่วนที่เป็นตัวเนื้อเมี่ยงนะคะก็คือน้ำปลากระเทียมสับน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ส่วนที่สองของเมี่ยงเนี่ยที่เชฟอยากจะให้ดูก็คือเป็นตัวของน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มวันนี้เนี่ยเชฟเลือกที่จะทำเป็นน้ำจิ้มแบบ สไตล์รสชาติแบบเปรี้ยวหวานที่ทำจาก ตัวตัวเปรี้ยวเนี่ยเกิดจากอันนี้เป็นน้ำมะขามคั้นค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ข้าวคั่วค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะเป็นส่วนประกอบแล้วก็เป็นตัวที่ไว้ห่อให้เมี่ยงมันเป็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นคำนะคะก็ในนั้นก็จะประกอบด้วยข้าวถั่วทอดค่ะมะนาว แล้วก็ ตัวนี้เป็นตะไคร้นะคะ หอมแดงค่ะแล้วก็พริกขี้หนูค่ะแล้วก็ใบผักที่วันนี้เลือกใช้มาเนี่ยสารพัดเลยคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะวันนี้เชฟเลือกจะใช้เป็นสลัดคอสนะคะแล้วก็เป็น เป็นใบชะพลูแล้วก็ตัวนี้เป็นผักชีฝรั่ง โหระพาค่ะ โทษค่ะสะระแหน่ค่ะโหระพาแล้วก็ ผักชีค่ะจริงๆผักเนี่ยก็เลือกเลือกแบบหลากหลายที่คุณผู้ชมชอบเป็นเป็นกลิ่นแล้วก็รสที่คุณผู้ชมชอบนะคะ เพราะว่าผักแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีสารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยแตกต่างกันไปอยากจะให้กินผักหลากหลายมันจะดีกับสุขภาพค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot ที วี ไปดูวิธีการทำกันค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างแรกที่เราจะทำนะคะในเมี่ยงเห็ดนะคะ เราจะทำจากน้ำจิ้มเขาก่อนนะคะ เริ่มจากเราจะทำการต้มค่ะ น้ำมะขามคั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอะค่ะ ให้เดือดใส่น้ำปลาด้วยนะคะ นี่คุณผู้ชมคะน้ำมะขามคั้นสมัยนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถหาซื้อในรูปแบบของขวดแก้วได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สะอาดดีด้วยแล้วก็สะดวกดีค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยคุณผู้ชมไม่ไม่ได้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตตามตลาดก็ซื้อตัวมะขามมาคั้นเองก็ได้นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะตัวน้ำจิ้มของเมี่ยงเนี่ยตอนนี้ก็ข้นเดือดเหนียวแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เอากระทะที่เราจะผัดตัวหมูสับกับเห็ดเนี่ยเอาขึ้นไว้ส่วนน้ำจิ้มเราก็เทพักไว้ให้เย็นนะคะ ยังไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะรอเขาเย็นก่อน วันนี้เราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะคุณผู้ชมต่อไปเราจะทำการผัดตัวหมูสับกับเห็ดนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียดค่ะ ระหว่างที่เรารอให้กระเทียมเหลืองนะคะคุณผู้ชมเราก็หันไปหั่น เห็ดนิดนึงนะคะให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็เอาหมูสับค่ะลงไปผัดคลุกกับกระเทียมค่ะ เอาพอสุกนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็ เราก่อนที่หมูจะสุกหน่อยนึงค่ะเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดหอมนี่ texture มันจะค่อนข้างเหนียวนะคะแล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ เราก็ปรุงรสไปเลยค่ะน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยนะคะ อยากจะให้ตัวเครื่องเมี่ยงเนี่ยค่ะแห้งออกแนวแห้งนิดนึงค่ะ นี่เราสังเกตนิดนึงนะคะพอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็เอาเห็ดที่เหลือค่ะสามารถใส่ลงไปได้เลย ผัดไฟแรงๆนะคะให้ทุกอย่างส่วนผสมเข้ากันจนแห้งค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะตอนเสร็จเป็นยังไงคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้หมูสับที่เราผัดกับเห็ดเพื่อทำเป็นเครื่องเมี่ยงเนี่ยก็ผัดจนแห้งดีนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเชฟก็ทำการเตรียมเครื่องเคียงของเมี่ยงกันได้แก่ตะไคร้หอมแดงมะนาวนะคะถั่วแล้วก็พริกค่ะเราหั่นเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมเตรียมไว้ข้างๆนะคะ เอา ที่เรา ผัดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ จัดลงถ้วยวางคู่กับเครื่องเคียงอื่นๆนะคะ แล้วก็ผักที่เชฟเตรียมไว้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็น้ำจิ้มของเราค่ะพอเย็นได้ที่เราก็ทำการเทข้าวคั่วตามลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะส่วนผสมเมี่ยงเห็ดนะคะทุกอย่างอาหารว่างเพื่อสุขภาพอร่อยแล้วก็ดีกับสุขภาพมากๆเลยกินได้บ่อยๆแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ